อือหือ
ผมจะกินแบบดีอ่ะ
อ่ะ อือหือ
อือหือ
ต้อยไหม ต้อยพริกเกลือหน่อยไหม
สุดยอดเลยอ่ะ
เฮ้ยมะม่วงขโมยมันอร่อยขนาดนี้เลยเหรอเอ็ม
ของขโมยกินมันอร่อยพี่ผมบอกเลย
เวลาปลูกเองอ่ะ
ไม่อร่อย
อ๋อไม่เป็นไงรสชาติเป็นไง
หืม
กรอบไหม
กรอบ
หอมไหมน้ำหอมน้ำผึ้งไหม
หอม
เฮ้ยกลืนน้ำลายอ่ะ
รสชาติดี
อ่า
กรอบอร่อย
เราที่เราขายสามารถเราให้ได้เยอะถึงครึ่งกิโลเนี่ยแล้วเราขายถูกขนาดเนี้ยเพราะอะไร
ขโมยเข้ามา โอ้ยจะกรอบอ่ะ
ไม่แล้วมะม่วงนะแบบทุกถุงไม่มีไม่กรอบอืม
สีดีด้วยนะ
เป็นไงวะ
กรอบอร่อยของใหม่ปะเนี่ย
ของใหม่มันมันมีความพิเศษยังไงปกติเอ็มเวลาเจอมะม่วงดองมะม่วงแช่อิ่มอะไรเงี้ย
อันนี้มัน ปกติพวกมะม่วงของเปรี้ยวพวกนี้มันมันจะเปรี้ยวโดดไง
อ่า
ของดองของอะไรมันจะเปรี้ยวโดดแล้วก็ออกเค็ม
อืม อืม
แต่ของแม่คือแบบกลมกล่อม
มันนวลเนาะใช้ต้องใช้คำว่านวลอ่ะ
มี มีรสหวาน รสเปรี้ยวแล้วพอมาเข้ากันมันพอดีเลย
มันมันแช่เย็นหน่อย
กินง่าย
อืม
ไม่ต้องจิ้มพริกเกลือก็ได้
อืม
เนี่ยกินง่ายเลย เผลอแป๊บเดียวหมดถุงผมบอกเลย
จริงๆแบบนี้เขาเป็นกินเป็นกับแกล้มได้ปะ แบบเวลาเป๊กอะเป๊กตอนเย็นอะ
สบาย มันอยู่แล้วพี่ของคู่กัน
อืม คนท้องอะคนท้องก็กินได้นะของเราอะ
ได้
เพราะว่าเราไม่มีเคมี เราไม่ได้เราไม่ได้ดองเคมีไม่มีสารเคมีเลย